ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ พี่หมอบอกก่อนว่าวันนี้พี่หมอจะมาเปิดพลังงานของไพ่นะคะ เรื่องการเงินของคุณนะคะ จะเป็นเช่นไรให้ไพ่เล่าเรื่องก็แล้วกันสำหรับคนผ่านมาเห็นคลิปนี้หรือคลิปนี้ไปเด้งอยู่หน้าฟีดใครแปลว่าพลังงานของไพ่อยากส่งพลังงานนี้ถึงคุณนะคะ บอกเลยจะเปิดไพ่ให้10ใบนะคะ ก่อนอื่นบอกแบบนี้นะคะ พลังงานนี้นะคะเนาะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ รับชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาไปเป็นแนวทาง เอาไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะสำหรับนะคะไพ่ใบแรกเรามาดูกันเลยพี่หมอจะเปิดให้10ใบนะคะไพ่ใบแรกพลังงานของไพ่ขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ Death นะคะไพ่ The Death หมายความว่าการเงินของคุณค่อนข้างตึงเครียดก็แล้วกันนะอาจจะเป็นเกี่ยวเรื่องภาระหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายด้วยดูคุณเหนื่อยเหนื่อยเงินนะสถานะทางการเงินของคุณมาดูใบนี้นะคะ Three of the Cup แปลว่าคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องการเงินนะถ้าการเงินของคุณติดขัดหรือมีปัญหาจะมีคนใกล้ชิดมีเพื่อนสนิทมีคนรู้ใจมีคนที่อยู่ใกล้ๆคุณนะคะพร้อมที่จะ support หรือประคับประคองคุณเกี่ยวเรื่องสถานะการเงินของคุณนะคะคือเขาพร้อมช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนนะค่ะใบนี้ขึ้นไพ่ The Empress การเงินของคุณจะได้มาจากการลงทุนลงแรงธุรกิจผลกำไรนะคะถ้าการเงินของคุณรู้สึกว่าตึงฝืดหรือมีเกี่ยวเรื่องค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทหรือคนที่คุณรู้จักในครอบครัวนะคะจะช่วยเหลือคุณแล้วก็การเงินของคุณก็จะมาจากการงานและการลงทุนอีกด้วยนะจะได้เงินจากการงานการลงทุนธุรกิจได้มาปลดหนี้ใช้หนี้นะคะไพ่ใบนี้นะคะช่วงนี้คุณอาจจะต้องลุยเกี่ยวเรื่องงานนิดนึงนะคะเพราะว่าผลกำไรการเงินเด่นๆมาจากการงานเลยทีเดียวต้องลุยงานให้เยอะนะคะอย่ากังวลใจว่างานหรือสิ่งที่คุณทำนะคะจะได้ผลกำไรหรือไม่ได้คุณต้องลุยคุณต้องลงมือทำก่อนถึงจะเห็นผลนะคะนี่ Magician หมายถึงความรู้สึกความมั่นใจของตัวเองต้องใส่ลงไปนะคะจะลงทุนจะทำอะไรคุณต้องมั่นใจว่าคุณทำได้คุณจะทำมันได้และทำได้ดีด้วยถ้าคุณมีพลังใจตรงนี้คุณจะทำได้ดีและทำได้ออกมาได้ดีอย่ากังวลนะ บางคนกังวลใจก่อนแล้วยังไม่ทันได้ลงมือทำเลยจะขาดทุนไหมเนาะจะไปต่อได้ไหมเนาะอะไรประมาณนี้ห้ามคิดแบบนั้นเด็ดขาดคุณจะขาดกำลังใจนะคะขึ้นไพ่ Temperance หมายความว่าไพ่ Temperance จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณอย่างแน่นอนนะคะภาระหนี้สินการเงินสิ่งที่กังวลใจจะคลี่คลายจะผ่านไปได้นะคะมาดูใบที่7เห็นไหมขึ้นไพ่9เหรียญนะคะ Nine of the Pentacle คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องการเงินเป็นเงินก้อนเลยทีเดียวนะคะต้นร้ายแต่ปลายดีต้นร้ายดูเหนื่อยหน่อยต้องแก้ไขต้องฝ่าฟันแต่คุณผ่านมันมาได้นะคะลุยด้วยตัวเองแก้ไขด้วยตัวเองแล้วก็ยังมีคนคอยประคับประคองด้วยนะคะค่ะมาดูใบนี้นะคะนี่ ขึ้นไพ่ three four of the wand นะคะสี่ไม้เท้าแปลว่าคุณมีกำลังใจที่ดีเลยเฉพาะคนในครอบครัวและคนใกล้ชิด มันเป็นไพ่ครอบครัวคนใกล้ชิดมีบุตรนี่คือบุตรคือลูกนี่เป็นกำลังใจให้ที่ดีที่ให้คุณลุยต่อให้คุณไปต่อถือว่าดีมากๆแล้วว้าวมากๆนะครับมาดูนะคะไพ่ใบที่ 9 กันเลยนะคะ ใบที่ 9 บอกว่าเห็นไหมการเงิน 2 เหรียญจะหมุนจะไปต่อได้และไปต่อได้ดีด้วยนะคะไพ่ใบนี้บอกเนาะคะแล้วก็นะคะมาดูผลสรุปของไพ่เลยนะคะ ของไพ่นี่ The Hermit นะคะ คุณจะเจอทางสว่างเจอทางออกนะ ถึงคุณจะผ่านอะไรที่แย่ๆมา ถ้าคุณใจคุณลุยกำลังใจคุณมีปัญหาทุกอย่างจะเคลียร์พี่หมอบอกเลย แล้วจะเดินหน้าแล้วไปได้อย่างดี แล้วก็ราบรื่นด้วยนะคะ จะมีเรื่องการเงินเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาทำให้คุณได้เคลียร์และสบายใจมากไพ่ Hermit เนี่ยหมายถึงแบบ คุณจะปลดปล่อยหรือปลดล็อกกับทุกๆปัญหานะคะ ก็ถือว่าไพ่ทั้ง 10 ใบนี้ก็เป็นพลังงานที่ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครมีความรู้สึกว่าชอบพลังงานของไพ่ชุดนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้เจอพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคน รักทุกคนค่ะบ๊ายบาย